โอ้ลุงโอ้ลุงเลี้ยวดู โอ้โหดูเลี้ยวเลยดู
โอเค
โอ้โหล้มเลยล้ม ล้มเลย
แกไม่ให้ถ่ายแล้ว
ล้มเลย
อันนี้ให้พี่แอนถ่าย
โอ้โหลุงเลี้ยวเมื่อกี้ล้มเลยโอ้โหเอดมิน คว่ำเลยเมื่อกี้ ดีนะไม่กระโดดลงไปข้างล่างเมื่อกี้
ทำหน้านิ่งก็เป็นนั่นแน่
แอนแล้วแอนแล้ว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 
แอบยิ้มอยู่
ใครวะตื่นนอนแล้ว นอนแล้วก็ตื่นแล้วแล้วก็กินแล้วก็จะนอนแล้ว อ่ะกล่อมไปแอนนอนเลยกล่อมไปแอนนอนแล้ว กล่อมไปแอนนอนแล้วเออ อะไร อะไร โอ้ย ดูเก่งดูเก่งดูเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักแกล้งนะตัวนี้รู้จักแกล้งนะ ฮะรู้จักแกล้งแล้วเดี๋ยวนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรจะกระตุก ไปดูนะพอไปถึงลืม ลืมป้าแอนแล้วเจอเจอเป๊ะจ่อยแล้วลืมป้าแอนแล้ว อ้าว อ้าว โอ้ อืม หอมจัง กลิ่นลาเวนเดอร์
อะไร
โอ้ย
ถามป้าแอนว่าป้าแอนหายใจ้ไม่ออก
โอ กลิ่นลาเวนเดอร์เลยเนี่ย กลิ่นลาเวนเดอร์ ตื่นนอนแล้ว ตื่นนอนแล้วก็สดใส กินนมไหมลูก
ผมยาว
อ่ะอ่ะทำผมให้หน่อยทำผมให้หน่อยแล้วหวีผมให้หน่อยแล้วหวีผมให้ป้าแอนหน่อยเอาหวีหวี เอาหวีอ่ะ อ่ะช่าง ช่างเสริมสวยให้หน่อยค่ะ
แม่สวย
อ่ะใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้อ่ะหวีผมหวีผมค่ะ อืม
เอาสีอะไรอ่ะ
อ๋อทำสีทำสีน้ำตาลเข้มค่ะ
ได้เดี๋ยว
อ่ะหวีค่ะหวีหวี อ่ะหวีค่ะหวีหวีตรงนี้ค่ะ เออ อืม อืมเก่งมากเลยค่ะ อู้หว ได้สวยมากเลยนะเนี่ย ดูนะ อืมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Tiger O แรกเหมือนกันช่องละคลิปละคลิปไปนะคะ ช่องป้าก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะคะทุกคน วันนี้ก็ ช่วงเดินทางนี้น่าจะใช้
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
น่าจะลงคลิปไปที่ช่อง Tiger O แล้วก็ฝาก ดูที่ช่องมนโอม Channel ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของ
เจ็บไหมคะ
Tiger O ที่เดินทางไกลนะคะทุกคน จะไปพิษณุโลกนะคะพิษณุโลกก็เห็นหลายๆช่องในถึงที่พักกันแล้วหรือยัง
หลับตาไหมจ๊ะ
ที่พักแล้วนะ
หลับตาไหมจ๊ะ
น่าจะพักที่เดียวกันหรือเปล่าหรือว่า
จุ๊บหน่อยค่ะ
หลับตาไหมจ๊ะ
อ่ะหลับตาอ่ะหลับตา
บางคนก็อาจจะมีแบบ ไปส่วนตัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน
ทำที่ใส่ ใส่ถุง
ว่าลุงป้ายังไม่ถึงที่พักค่ะ
ใส่ ใส่ถุง ก็
พี่น้อย
จับไว้
ทำอะไรอยู่คะ ฮะ
เติม
เติมความสวยให้ป้าแอน โอ
ดูความสวยข้องตัวเอง
เติมความสวยให้ตัวเองด้วย โอ้นอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่นนะคะทุกคน
แม่ทำไมมันไม่
มันมืดตรงไหน
เลย
แม่ทำไมมัน
ยังไม่ได้
หืม
ได้กินข้าวเที่ยง
ความที่
หืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ายไปแล้ว
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยมันเห็นปุ๊บ
วันนี้ก็ เอ่อ ไม่รู้ถึงไหนเหมือนกัน ก็ไม่ได้ดูป้าย
สวยยังคะ
ยังนะ
อ่ะยังเหรอ
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกัน ตลอดเส้นทางมานะคะ
เรา
เพราะว่ามันขึ้นไปในรถแต่ก็มีก้อนเมฆเยอะ
อุ้ยผมต้อง
ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะได้ไป อ่า ไม่ได้ว่าพบปะแต่ละคนนะเพราะว่าบางคนก็กลับบางคนก็เดินทางมาจาก
อืม
เอาสีไหนนะคะ
กกอก พี่ชัย
เอาสีแดง
ได้
พี่รวยก็น่าจะถึงแล้วนะป่านนี้น่าจะถึงแล้วแหละเพราะว่าเขาเดินทางแต่เมื่อวาน
สี ต้มต้ม
แต่เขาจะเอ่อล้อเที่ยว นี่ก็ทำช่องให้พี่ชายไปเรื่อยๆนะคะ วันละคลิป บอกครั้งนะวันละคลิปวันละคลิปไปนะคะก็จะ
เอาสีไหนอีก
สีดำค่ะ
พยายามลงให้ได้
ได้ ค่ะ
มากที่สุดนะคะก็ฝากติดตาม ช็อตด้วยนะคะช็อตยังขาดอีกห้าท่านนะคะเขาบอกว่าช็อตนี้ต้องผ่านห้าสิบ ห้าสิบผู้ติดตาม นะทุกคน
เอาสีเหลืองค่ะ
ก็อีกห้าสิบ้
ได
แล้วก็ห้าสิบผู้ติดตามมันเมื่อกี้ดูก็สี่สิบห้าผู้ติดตามแล้วนะคะสำหรับช็อตเมื่อกี้ก็ลงไปช็อตหนึ่งนะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้
เอาสีเขียวค่ะ
จะประมาณนี้นะคะก็จะมีช่วงแรกๆช่วงนี้ที่เขายังไม่ได้เอาฉันไปไหนก็ แม่ก็จะได้ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
เจ็บไหมคะ
จังหวะก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ เดินทาง กันต่อที่ จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่พิษณุโลกนะคะทุกคน
มัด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 
สำหรับคลิปนี้
มัดมัด
ฝากช่องไทเกอร์โอมด้วยนะคะทุกคน
สระผมด้วยสระผมด้วย
ไปค่ะเดินทางกันต่อ อ๋ออย่าลืมอีกก่อน
เอาเอาครีมอะไรไหมจ๊ะ
ไทเกอร์โอมเสร็จแล้วต้อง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 บอกว่า
คะ
มีไทเกอร์โอมแล้วก็มีอ่าไลออนมน
เอาครีมอะไรไหมคะ
ครีมบำรุงเส้นผมค่ะ
นะคะทุกคนเป็นชื่อช่องอ่า น่ารักนะส่วนเขาจะเปลี่ยนตอนที่เขาเอ่อเอาช่องไปใช้อะไรทีนี้ก็ค่อยว่ากันไปนะ ตอนนี้แม่ตั้งให้ก็จะตั้งในแนวลักษณะของ
นี่ไงครีมเช่นผม
ความรู้สึกแม่นะ เหมือนลูกเรายังเด็กๆอยู่อันนี้ไทเกอร์โอมไลออนมน
เอาครีมมาทาผมแหละ
ก็เป็นความรู้สึกน่ารักในในความรู้สึกของป้านะ
อ่ะนวดนวดตรงนี้ด้วยนวดตรงนี้ด้วยนวดตรงนี้ด้วยอ่ะ
ตั้งชื่อ ประมาณนี้ ส่วนเขาจะไปตั้งชื่อแบบ
เอออ่ะนวด
ชัด
นวดเร็ว
เขาสไตล์ของเขาอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็แล้วแต่
นวดเร็ว อืม
ตอนนี้ต้องเป็นไทเกอร์โอมแล้วก็ไลมอนอะไรไลมอนมาสันมา
สปาสปาหน้าสปาผม
ไลออนมน ไทเกอร์โอม ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้เกาเกาด้วยเกาเกาเกา
อ่า
เอาสีไหนดีคะ
ทั้ง short นะคะ
เอาสีแดงค่ะ
คือเราจะไลฟ์สดได้ก็จะต้องผ่าน
ได้
short ด้วยนะ short ผู้ติดตามห้าสิบท่านนะคะถึงจะไลฟ์สดได้นะทุกคนก็ฝากด้วยท่านช่องทั้งทั้งทั้งช่องไอ
เดี๋ยวจุด เต็ม แล้วนะ หลับตาไหมจ๊ะ
อ๋อหลับตาจ้าหลับตาจ้า อืม มีความสุขจังเลย
เอาผมล้อไหมจ๊ะ
จ้า มัดผมเหรอคะเอายางยืดค่ะยางยืดมาอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อืม
นี่แหวน
เอา
อันนี้แหวนของหนู
เอาไหนบอกมัดผม
อุ้ยเพื่อนดีกว่า
อ่ะเออเออ
แบบนี้ใช่ไหมเรา
อืม
ทำผม
อ่ะสระผมเอ้าหล่นเลย ยางยืดหล่นเลยดู
เอาหวีให้นะ
อ่ะหวีหวีผมอยู่ไหนลูก อืม
เอาสีไหนค่ะ
เอาสีอื่น
ได้ ให้คุณ
จ้าลูกจ้า
แล้วหลับตา
อืม อืมสปาผมมันนี่โอ้โห โอ้โหมีช่างด้วย โตไปเปิดร้านเสริมสวยไหมคะ โตไปเปิดร้านเสริมสวยบอก
ใช่ไหม
ชื่ออะไร
เอาผมรอไหม
เอาทรงอะไรนะ
เอาผมรอไหมแบบนี้
อ๋อผมหน้าม้าบอก
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วก็จะตัดทรงแบบไหนคะตัดแบบไหนล่ะ
ตัดแบบที่ ล้วนแบบนี้ไหม
อืม
แค่เดียวไหม แค่เดียวข้อนี้
อ่ะเขียนคิ้วหน่อยค่ะช่างคะขอเขียนคิ้วค่ะ อ่ะเขียนคิ้วยังไงคะ อืมเขียนเบาๆนะคะช่างนะ ค่ะอ่ะแต่งหน้าให้หน่อยค่ะ จะไปงานค่ะแต่งหน้าให้หน่อย อือฮึทาลิปสติกตรงไหนคะ
แค่ที่สุด
ต้องอ้าปากหรือต้องอ้าปากหรือปิดปากค่ะ
เดี๋ยวจ้า
โอ้เสร็จแล้วบอกอุ้ยสวยจังเลยอุ้ยช่างเก่งมากเลยเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะเป็นเงินเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะค่าค่าเสริมสวยค่ะเท่าไหร่
เอาไป นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
ไอ